สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube Facebook มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกคนนะครับ ก็เจอกับผมอีกเช่นเดิมนะครับ บอยสงขลาในการออกทรรศนะวิจารณ์มวยรักมวยชอบนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ ตัวแรกเลยที่ชอบนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างนพเดชชห้าพยัคฆ์จะเจอกับจอมใจนักสู้ยิมนะครับ นพเดชชห้าพยัคฆ์นพเดชแดงเขาทรายนะครับ ประเภทมวยขวาครับ ล็อกลัดมัดตีเหนียววันนี้จะเจอจอมใจซึ่งเป็นประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงทุกลูก คู่นี้นพเดชเคยชนะขาดกันมา วันนี้มาเจอกันอีกรอบ ผมก็ยังมองไปที่นพเดชครับ ต้นๆประกันหมัดประกันศอกนะครับ ไม่โดนหนักๆแรงๆ ไม่ไม่โดนแบบจังๆอ่ะ ผมว่าปลายๆน่าจะตีอยู่นะครับ เป็นมวยเจ้าถิ่นด้วย วันนี้ผมออกไปที่นพเดชตัวแรก ส่วนชอบตัวที่สองผมชอบไปที่เสือจันทร์เสือจำตก muaythai นะครับ รอบนี้เก็บตัวซ้อมที่เด็ดเก้าเก้า จะเจอกับภูมิพัฒน์หรือว่าออกจะเจอกับภูมิพยัคฆ์ปอปวินซึ่งผมดูว่าภูมิพยัคฆ์เนี่ยเป็นมวยเข่าพื้นๆ ส่วนเสือจันทร์ก็เป็นมวยเข่า ถ้าทรหดเนี่ยผมก็ยังดูเสือจันทร์ดีกว่าภูมิพยัคฆ์นะครับ ชอบตัวที่สองเสือจันทร์ ส่วนอีกตัวหนึ่งแถมให้ก็แล้วกันนะครับ อิทธิฤทธิ์แก้วสำลิดเจอกับเดชสพงษ์อมร อิทธิฤทธิ์แก้วสำลิดนะครับ ดังมาพร้อมกันเลยกับฤทธิเดชนะครับ สิทธิ์ครูเดชประเภทจังหวะฝีมือมวยซ้ายนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้าย วันนี้จะเจอเดชสพงษ์อมรนะครับ หรือว่าไอ้เจ้ากิตติชัยสาธิตซีดี มวยเข่าครับ ล็อกลัดมัดตีความสดความหนุ่มความห้าวนะครับ ผมดูว่าไอ้เจ้าเดชสพงษ์อมรเนี่ยเลยมาแล้ว วันนี้ผมชอบไปที่อิทธิฤทธิ์แก้วสำลิดนะครับ ฝีมือไปก่อนสามยก สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ เพจและ YouTube มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า วันนี้บอยสงขลาขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ